วิบากกรรมโอบาที่ถูกเชลซีกระทำจนหมดอนาคต สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ RacerBenzch Official ครับ วันนี้เราจะพูดถึงศูนย์หน้าหมายเลข9คนปัจจุบันของเชลซีนะครับ ก็ไว้ทำเรื่องราวของอาถรรพ์หมายเลข9ของเชลซีให้แล้วกัน เพราะว่าต้องบอกว่าโอบาเนี่ยตอนแรกแกก็มั่นใจไงว่าแกไม่สนใจอาถรรพ์หมายเลข9เพราะแกคิดว่าน่าจะมาปังกับเชลซี เพราะตอนอยู่กับอาร์เซนอลนะครับ ถ้าไม่นับช่วงท้ายๆเนี่ยโอบาก็ถือว่านี่คือหนึ่งตำนานของอาร์เซนอลไปอยู่กับบาร์เซโลนาก็ถือว่าฟอร์มปังนะครับ ยิงต้อง 13 ประตูทำแฮตทริกได้อีกต่างหากในช่วงของครึ่งฤดูกาลหลัง เพราะฉะนั้นครับการที่ย้ายกลับมาพรีเมียร์ลีกแล้วก็ร่วมงานกับนายเก่าอย่างทูเคิลอีกครั้งหนึ่งเนี่ยโอบาก็มั่นใจว่าเขาจะปังแน่นอนเบอร์ 9 ไม่ใช่ปัญหาอะไรครับแต่ท้ายที่สุดครับอย่างที่ทราบกันดีเลยครับว่าโอบาเนี่ยไม่รับโอกาสการลงสนามเพราะว่ามีการเปลี่ยนครับผู้จัดการทีมครับจากโทมัสทูเคิลที่ต้องการให้เขาเนี่ยลงเล่นแล้วก็คิดว่าเข้าแผนของทูเคิลเนี่ย ทูเคิลโดนปลด อนาคตของโอบาเนี่ยมันก็เลยมืดมนนะครับและก็ล่าสุดครับมีการรายงานจากโกลด้วยนะฮะว่าเชลซีนั้นจะทำการยกเลิกสัญญากับโอบามายังนั่นเองนะครับผมจากการที่โอบานั้นไปดูเกมเอลคลาซิโกที่บาร์ซ่านั้นสามารถเปิดบ้านชนะเรอัลมาดริดไปได้ครับก็แบบไปเฉลิมฉลองดีใจกับเพื่อนร่วมทีมเรียกว่าเป็นอดีตทีมเก่าของเขานั่นเองนะครับผมแล้วก็มีข่าวคราวว่าโอบานั้นน่าจะกลับไปที่บาร์เซโลนาหลังจากจบฤดูกาลนี้แต่ถ้าเราพูดกันตามตรงนะครับถ้าจะยกเลิกสัญญาเนี่ยก็น่าสงสารโอบาเหมือนกันนะครับเพราะว่าถูกกระทำแบบ ใช้คำว่า เป็นสิ่งที่รับไม่ได้จริงๆนะครับคืออาจจะครบจิตใจแฟนเชลซีนะครับว่าทำไมถึงมาว่าเชลซีแบบนี้แต่ถ้าเรามองเรื่องของความแฟร์ครับโอบาก็เป็นมืออาชีพพอครับเขาก็ลงซ้อมเขาก็ลงเตะเขาก็แบบลงซ้อมที่คอปแฮมแบบยิ้มแย้มตามปกตินะครับแต่ว่าเหตุอะไรแหละครับทำไมโอบานั้นถึงถูกกระทำแบบนี้นะครับผมโอเคแหละโอบาเนี่ย จะไม่พอใจเกี่ยวกับเรื่องของการที่เขานั้นถูกตัดชื่อในโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบน็อกเอาท์แต่ว่าเขาก็ซ้อมตามปกตินะครับและอีกอย่างนึงโอกาสลงสนามก็ไม่ได้รับเลยครับจากแกรมพอตเตอร์ไม่ได้มองโอบาอยู่ในสายตาเลยด้วยซ้ำนะครับโอบาเองเนี่ยไม่ได้มีชื่ออยู่กับทีมมาหลากหลายนัดแล้วนั่นเองครับ โอบาเนี่ยโอเคครับด้วยวัย33 ปีนะครับผมแต่ด้วยประสบการณ์ครับที่ได้มาแล้วหลากหลายทีมมากมายครับ AC มิลาน ลิว โมนาโก เซนเอเตียน แล้วก็พีคมากๆกับดอร์ทมุนด์จนกระทั่งอาร์เซนอลเนี่ยยอมควักเงินถึง 63.75 ล้านยูโร และก็กลายเป็นตำนานเบอร์ 14 ของอาร์เซนอลไปนะครับก่อนที่จะมีเรื่องมีราวกับอาร์เตต้านั่นเองครับแล้วก็ย้ายไปแบบฟรีๆกับบาร์เซโลนานะฮะแล้วก็ย้ายมาที่เชลซี 12 ล้านยูโรในช่วงของตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับตอนแรกคนก็ตั้งคำถามนะครับว่าจะ work หรือไม่ work ตอนแรกที่โผล่มาก็เหมือนจะโอเคเหมือนกันนะครับผมแต่เล่นไปเล่นมาครับโอกาสลงสนามมันมืดมนแบบสุดๆนั่นเองนะครับผมทางด้านของโอบาครับย้ายมาอยู่เชลซีเนี่ยก็เล่นเกมพรีเมียร์ลีกไปใน 12 นัดครับทำไป 1 ประตูถ้วนๆนะครับผมก็เรียกได้ว่าแหมน่าสงสารเหมือนกันนะครับแล้วรวมไปถึงเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยก็ทำไป 2 ประตู กับอีก1แอสซิสต์ครับคือยิงไปกลับทีมเก่าอย่าง AC มิลานครับในช่วงของรอบแบ่งกลุ่มนะครับแล้วก็มี1แอสซิสต์ส่วนเกมพรีเมียร์ลีกครับใช้เวลาเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับในการช่วยทีมนั้นเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้2-1แต่หลังจากนั้นมาครับโอบาเนี่ยรับโอกาสการลงสนามน้อยครับการเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็โอ้ เล่นในเพียงแค่9นาทีครับเจอกับบอร์นมัธเล่นใน8นาทีเจอกับลิเวอร์พูลเล่นไป9นาทีครับแต่ว่าหลังจากนั้นมาครับโอบาเนี่ยเรียกว่าหลุดไปเลยครับเจอกับฟูลแลมไม่มีชื่อเลยนะครับเวสต์แฮมไม่มีชื่อซันตันไม่มีชื่อเกมเจอกับสเปอร์ครับได้ลงสนามไป7นาทีแล้วก็เหมือนกับว่าเขาไม่อยู่ในสนามเลยนะครับไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเกมเจอกับลีดส์ครับมีชื่อบนสำรองแต่ว่าก็ไม่ได้ลงเจอเลสเตอร์กับเอเวอร์ตันไม่มีชื่อเลยแม้แต่ตัวจริงและก็ตัวสำรองทำให้อนาคตของโอบานั้นหมดลงไปเป็นที่เรียบร้อยกับเชลซีนะครับอย่างบอลถ้วยครับ FA ครับไม่ได้มีชื่อครับเกมที่แพ้แมนซิตี้ไป 4-0 เกมเจอกับแมนซิตี้ในเกมคาราบาวครับมีชื่อเป็นสำรองแต่ว่าก็ไม่ได้รับโอกาสการลงสนามอยู่ดีครับเรียกได้ว่าย้ายมาดับแท้ๆกับเอมิลิกโอบาเมยังนะครับผมคิดเห็นอย่างไรกับเกี่ยวกับเรื่องของเอมิลิกโอบาเมยังที่ถูกกระทำเกินไปไหมคือเราก็ไม่รู้เลยครับว่าเขาอาจจะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับแกรมพอตเตอร์และบอร์ดบริหารหรือเปล่าหรือเป็นใบสั่งของบอร์ดบริหารที่ว่าจะบีบให้กับโอบานั้นย้ายทีมไปไหมเพราะโอบาเองเนี่ยก็รับค่าเหนื่อยหลักแสนปอนด์เหมือนกันนะครับประมาณสัก 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็จะเป็นการบีบเพื่อลดเพดานค่าเหนื่อยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมแต่ที่แน่ๆครับการที่เชลซีกระทำกับโอบานั้นมันดูรุนแรงเกินไปไหมเขาเนี่ยก็เป็นมืออาชีพพออย่างน้อยให้มีชื่อเป็นสำรองและให้โอกาสการลงสนามบ้างก็ดีเพราะอย่าลืมครับว่าตอนนี้ครับทีมเนี่ยมีเอนโซ เฟร์นันเดสแล้วถ้าได้ร่วมเล่นกับโอบาเมยังเนี่ยที่เป็นกองหน้ามืออาชีพเบอร์9อาชีพเนี่ยผมว่าก็น่าจะโอเคนะแต่ติดอยู่แค่ว่าแกรมพอตเตอร์นั้นไม่ใช้เท่านั้นเองครับคิดเห็นอย่างไรกับเหตุการณ์ของโอบาเมยังกับสิ่งที่เกิดขึ้นคอมเมนต์กันมาได้เลยนะแต่ส่วนตัวผมมองว่าเชลซีทำเกินไปหน่อยครับที่ไม่ให้โอกาสโอบาเลยแล้วก็จะยกเลิกสัญญาแบบนี้ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของ RacerBenzch Official กันแล้วกันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ